อีด มันขึ้นสบายนะในช่วงเนี้ยขึ้นได้อยู่เรื่อยๆแต่คือ ด้วยความที่รถผมอ่ะมันต่ำมากผมต้องพยายามระมัดระวังใช้รอบต่ำๆไม่งั้นเดี๋ยว ไอตัวช่วงล่างมันไอไอตัวเครื่องมันอ่ะมันจะกระแทกกับพื้นนะ ผมต้องพยายามระมัดระวังหน่อยเพราะมันไม่ใช่รถผมไง <laughs> ต้องเบาๆนะ ไปฮะ โอ้โหถนนแบบ <laughs> กูโดนหัวหน้าด่าแน่มาเนี่ย <laughs> เอา <laughs> เย็ด อันนี้มันยังแค่น้ำจิ้มนะเนี่ย อะไรนะเออน้ำตกว่ะโคตรเท่ ฝนมันเพิ่งตกเมื่อคืนนะ ตามที่ลุงแกบอกนะ วันนี้ดินน่าจะแบบ เละตุ้มเป๊ะอยู่พอสมควรนะเพราะว่า คันที่ขึ้นไปก่อนเราเขาน่าจะ มีขึ้นไปก่อนเราเยอะแล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นก็ขับตามหลังพี่ๆที่ขับวิบากกับไอ ตัว กระบะมาอยู่นะ น่าจะขึ้นไปก่อนแล้ว เยส <laughs> ดังขั้วเลยอะ ไอ้เหี้ย ผมต้องยืนว่ะไม่งั้นแม่งชนแน่ น้ำไม่กลัวกลัวมีหินข้างล่างเนี่ยประเด็นน่ะ โอ้โหเรียบร้อยชนไปแล้วหนึ่ง วันนี้โดนไปหลายตึกแล้วทุกคน ทางแม่งโคตรมืดเลย ดูดิโอ้โหรถคันนี้มันแรงจัดเลยถ้า ถ้าโช้คสูงกว่านี้นะผมบอกเลยผมไปแบบชิลแล้วเนี่ย โอ้โหน้ำตก ถ้าขับกระโชกโคกคากน้ำมันน่าจะหมดนะ เพราะว่าถังมันเล็กมากนะถังรถคันนี้ โอ้โหหายไปขีดหนึ่งเลยเมื่อกี้อะ ลูกพญานาคเขาจะชอบเล่นน้ำหน่อยนะ ไหนตรงมีน้ำเขาจะขี่ไปนะลูกพญานาคโอ้ปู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 
เออ ส่งขี้
ฮะ
ส่งขี้
ส่งขี้ ทำไมเห็นน้ำไม่ได้เหรอลูกพญานาค เย็ดโคตรโหดโคตรอันตราย ฮะ ทางก็เริ่มจะไอ้นี่แล้ว เริ่มจะ ไปยากแล้วนะทุกคน เย้ทุกพี่เข้าไปแล้วว่ะ โคเต้ <laughs> ไป ขึ้นไป ตามพี่เข้าไป เย็ดกี้เอาอะลูกพญานาคกู <laughs> ไอ้เหี้ยรถกูนี่ไปช้าสุด <laughs> เพราะว่าไม่ใช่หรอกผมกลัวมันมันชนนะเครื่องมันชน เย็ดลูกแม่นะ เย้ ไอ้เหี้ยกูดับเลย ดอกยางไม่ใช่ดอกยางวิบากไง ผมบอกแล้วมันจะมีคอนเทนต์ โอ้โห ผมกลัวหินผมกลัวหินเลยทุกคน รถผมมันขึ้นสบายมากนะมันคันเล็กแล้วก็เบากำลังมันเยอะอะแต่ประเด็นคือโอ้โหข้างล่างผมแบบ ติดนิดเดียวฮะ <laughs> เป็นไงล่ะลูกพญานาคเป็นไงล่ะ โคตรเท่ โอ้โหโดนไปหลายตึกแล้ว เย็ดเก้พวกพี่เขาลงมานะ เราส่วนเราขึ้นนะ เย้ <laughs> ลูกพญานาคไปแล้ว <laughs> ผู้เสี่ยวมันล้มมากเลยเนี่ยมันขับรถแบบ <laughs> มันกลัวตามคันหน้าไม่ทันเลยไง เย้ นี่หน่อยมี skill วิบากมามันยังพอแบบไอ้นี่ได้อยู่ กำลังรถคันนี้ถึงนะชิวๆสบายๆเลย ติด ตรงที่มัน ต่ำเกินนะ เดี๋ยวมีปัญหานะครับ เย็ด เอาแล้วเอาแล้วลูกพญานาคกู มันห้าวอย่างวะไอเนี่ยเดี๋ยวก็ไหปลาร้าหักอีกหรอก ก็มันก็มีหมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านนี่เป็นเขาปลูกบ้านไว้นะ เอาไว้ทำ ตัดยางนะ ซ้ายซ้าย ไปตามล้อรถเนี่ย ไปตามล้อรถอ่ะ ทางไหนวะ ทางไหนวะ เหรอ ไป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  เรียบร้อยดังตึกเลยเหี้ย ดังตึกเลยเมื่อกี้เนี่ย ไอสัตว์เอ้ยอย่าเป็นเลยนะลูก อย่าหาเรื่องนะ พามาทริปนี้ทริปเดียว <laughs> ไม่พามาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมไม่เห็นทางรถแล้ววะ เย็ด โคตรเอา โคตรเท่อะ อีคิดถึงวิบากเลยวะ ยังไม่ถึงเนินรับแขกแล้วเนี่ย <laughs> เย็ด เย็ดดูเนินนี่ฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย ไอ้เหี้ย ไปดิ ไปได้ แป๊บนึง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 
ไปก่อนไปก่อน
งั้นกูขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน กูขึ้นก่อน แป๊บนึงแล้วกูรู้ว่าอยู่ ไอ้เหี้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวอยู่
ว่าอย่ามันล่มมัน อยู่แล้ว
เดี๋ยวกูจะอยู่ด้านนึง แป๊บนึง ไอ้เหี้ยเรียบร้อย แป๊บนึงกูขอขึ้นไปก่อน อยู่ดิอยู่ดิอยู่ดิ หนึ่งสองไป ไอ้เหี้ย มันเลื่อนไง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง ฟังกันเลย
ตั้งเลย
ไหน
หนึ่งสอง เบรกไว้
เป็นชุดไล่ปะ
เอากูอยู่อยู่ ไป มาแล้วมันจะมีคอนเทนต์ ไอ้เหี้ยกูโดนคน มึงจะมึงจะมึงก็ไปเลยดิ มึงจะกำเบรกแค่ยังไปดิดิ เดี๋ยวไม่ ไอ้เหี้ยกูโดนเต็มๆไปสัตว์ ไป หนึ่ง เอาไป หนึ่งสองไป โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ กูแง้มรถมึงไง ไปเลยปะไปอีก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  โอ้โหเหี้ยกูขูดแล้วขูดอีกไอ้สัตว์ มันเสียจังหวะเพราะกลัวขูดนี่แหละ ว้าว ทางนี้อ๋อ ขอบคุณครับ ขึ้นได้ไหมพี่ จริงเหรอ เอาลองดู มีบาทด้วย มีบาทยังเกือบขึ้นไม่ได้นะ เอาดิ มาแล้วต้องไปให้ถึงนะทุกคน ถ้าไม่ถึงก็รอบหน้ามาแก้มือใหม่นะ อาจจะเวฟปีศาจมานะครับ ขึ้นได้ไหมพี่ ขึ้นได้ไหม
ผมว่าไม่ได้หรอก
ใช่ผมว่าไม่รอดเลย
ลองลองดูนะ
เดี๋ยวมันจะเอามันจะลำบากตอนลงอ่ะอันนี้ไม่ได้แน่นอนเนี่ย
เออ มันโหลดไง อ่า
ต้องหันหัวกลับแล้วเนี่ย
จริงไหมพี่
โอ้ยต้องร้องต้องร้อง
อุ้ยคันนี้ไอ้เนินเมื่อกี้มาแล้วรอบนึง ล้มปึกเลย ขอบคุณครับผม
มาจากไหนครับพี่
อ๋อ
เฮ้ยมาเหมือนกันนะพี่ว่าผมแดงเหมือนกัน
นี่ไม่ได้แน่นอน
อู้
ไม่น่าคุ้มไปนี่ไม่คุ้ม ก็จะลำบากเลยแหละ ไปดูไปดูไล่กันนะ ต้องลองต้องลองมาถึงแล้ว
ขึ้นเนินนี้ไปอีกไกลไหมพี่
มีแต่เนินแล้ว
<laughs> โอ้
ถึงเลยพอดี
ผมเดินขึ้นไปดูกัน แต่ผมไม่น่ารอดเนี่ย ยากไปเหรอ <laughs> อู้ มึงคิดว่ามึงขึ้นได้บ่
ว่าได้
มึงใจพ่อบ่ อู้ อู้ ขึ้นได้ไหมพี่ อู้ขนาดวิบากขึ้นไม่ได้อะ เศร้าเลย เป็นสภาพสวนแล้ว กลับเลย ลงได้ไหมเนี่ยพี่
ลองดันดูไหม
<laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่คุ้มเสี่ยง <laughs>
ผมว่าจะไปบ้านต้นไม้ครับ
ตรงไหนพี่
มันจะมีสามแยกตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
เราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปครับ
อ๋อ
เราจะไปกินข้าวอยู่นู่นอ่ะ ไม่รอดครับ
<laughs>
รถพี่เขายังไม่รอดเลย ไม่รอดแม่ง
รอดไหมรอดไหม
มาไล่เนี่ยตายเลย
โอ้ขนาดอันนี้ไปยังไม่รอดอ่ะดูดิ โอ้โห ไอ้แค่เนินเมื่อกี้ยังเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกอ่ะ รอบนี้พลาดเดี๋ยวรอบหน้าเวียปีศาจมาห่อ
ทำไมไม่มากขึ้นได้
กูกล้าขึ้นนะเวียบอ่ะมันเบาไง โอ้ ไม่รอดผมอะ ถ้าเวฟปีศาจมาน่าจะไปได้อยู่ โอ้
ติดท่อแน่นอน
ติดพี่ยังไงก็ติดเมื่อกี้ก็ติด ติดคันนี้ครับ <laughs> ไม่ติดคันนี้นะ
แต่ถ้าไปบ้านต้นไม้มันก็เป็นหินนะ
บ้านต้นไม้
ยางดี
ซื้อมาไม่ถึงอาทิตย์เลยพี่
ยางดียางดี
สองอาทิตย์เอง
สวนา
ไม่พี่รถน้ำมันนี่เลย
ถ้าสวนานี่
ใช่ รถหัวหน้าผมเขาซื้อมาเขาไม่ได้ขี่เขาก็เลยมาทิ้งไว้บ้านผม
ผมก็เลยขับเลย
แกแกไปโหลดลงเนี่ยสองข้อสามข้อเนี่ย
อ๋อเป็นโหลดลุง
แกเป็นผู้หญิงไง
อ๋อ
ใช่แกมีรถหลายคันแล้วคันนี้ไม่มีที่จอดแกเลยไปจอดบ้านผมก็เลยขี่มาเลย
สี่ร้อยเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ย รถแอบเลยเนี่ย สี่ร้อยซีซี
รถโคตรแรงเลยคันนี้
ดูข้างหลังเหมือนเหมือนอีกอีก
<laughs>